นอกจากนายกรัฐมนตรีจะมาภารกิจต่างๆที่จะเดินหน้าทำงานแล้วนะคะก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยว่ารัฐบาลชุดนี้มีเวลาทำงานแค่สี่เดือนค่ะก็เลยต้องเร่งทำงานเพื่อให้ทันต่อการผลักดันงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วบางงบประมาณเนี่ยมันอาจจะตกไปได้ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองท่านนายกอนุทินบอกทำทั้งหมดเลยค่ะและจะทิ้งงบประมาณเอาไว้ทำไมล่ะในเมื่อมันสามารถเร่งทำได้ก็จะต้องเร่งทำโดยเฉพาะงบที่เกี่ยวข้องกับคนละครึ่งยังไงก็ตามทำอยู่ดีค่ะก็ไม่อยากจะให้การแถลงนโยบายมันข้ามเดือนออกไปเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าบางเรื่องอาจจะต้องตีตกไปแต่สุดท้ายยืนยันเลยนะคะว่าคนละครึ่งยังไงก็ไม่มีทางตกอย่างแน่นอนแม้ว่าถ้างบวันนี้มันไม่ทันจริงๆในส่วนของเดือนนี้ก็มีการเตรียมตัวเรื่องอื่นๆไว้อยู่แล้วขณะเดียวกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบต่างๆเนี่ยนายกอนุทินก็บอกว่าถ้าจะให้ดีก็ลองไปถามทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เพราะก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วกับงบคนละครึ่งที่มีการประสานความร่วมมือกันกับทางปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์เตรียมการเรื่องนี้มาโดยตลอดที่เตรียมการมาโดยตลอดก็เพราะว่าคิดถึงประชาชนเป็นเป้าหมายหลักๆเลยค่ะและก็ถือว่าทุกพรรคไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลล้วนแล้วแต่มีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรษฐกิจล้วนแล้วแต่ต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนก็ถือว่าถ้าอะไรที่มันสำเร็จก็เป็นผลงานของสมาชิกรัฐสภาทุกคนละค่ะส่วนงบประมาณปีหกแปดที่เหลืออยู่นี้มันจะมีงบอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่เขาจะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะคนละครึ่งนะคะนักข่าวก็ถามว่ารายละเอียดเรื่องนี้บอกได้ไหมว่าเป็นยังไงท่านนายกอนุทินบอกว่าเดี๋ยวรอไปถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลยแล้วกันนะคะมีเสียงสัมภาษณ์ท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องของการเร่งแถลงนโยบายในครั้งนี้ค่ะ
แล้วแล้ว ถ้าเกิดเราไม่เร่งนะครับ งบนี้ก็ตกไปก็ต้องไปเอางบ
ปีหน้า
ประจำมายังไงในเรื่องของนโยบาย คนละครึ่งต้องต้องทำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใคร จะมาคิดเล่นการเมืองว่าอ๋อให้มันข้ามข้ามเดือนไปแล้วเดี๋ยวโครงการนี้จะตกไปก็มันมันไม่ตกหรอกครับตกไม่ได้ครับเพียงแต่ว่า มันก็ไปใช้งบอีกก้อนหนึ่งมันก็ไม่ช้าเราเตรียมตัวอยู่แล้วท่านรองนายกเอกนิตินะท่านปลัดลวรณท่านได้เตรียมการเรื่องนี้เป็นอย่างดีอยู่
แปลแปลว่าถ้าเกิดแถลงท่านไอ้แถลงนโยบายได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านี้ก็คือไม่ไม่ต้องรอให้
ก็ คิดถึงคิดถึงประชาชน
นายกดำเนินการนัดประชุมนี้เลย
คิดถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นเป้าหมายนะครับเราเราก็ถือจะได้ถือว่า ทุกพรรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีส่วนร่วมในการ กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนผมผมจะไม่มาบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ผลงานรัฐฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นนะครับแต่ต้องถือว่าเป็นเป็น เป็นเอ่อเรื่องของเป็นผลงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกรัฐสภาทุกคนที่ ตระหนักถึง ความเดือดร้อนแล้วก็ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน